เฉลียง3เซนถึง4เซนนะคะตัดกว้างๆนี้เลยเหลือเราจะตัดทิ้งแล้วเดิน พอเย็บ1ตีนผีแบบนี้แล้วนะคะ ก็สามารถใช้เทคนิคอันนี้ไปทำกับส่วนอื่นๆที่เราต้องการกุ้นหลบสาบนะคะก็ พอถึงที่นี่แล้วนะพับเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็เย็บริมๆนะคะเย็บล้มตะเข็บ ถ้าทำตามเทคนิคนี้ มันจะไม่ย่นนะคะเนี่ยตรงที่เราเย็บเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเนียนสวยจะไม่ย่นนะคะเพราะว่าเราเดินเป็นคลื่นไว้ก่อนนะคะถ้าบางคนไปกุ้นเลยไม่ได้เดินคลื่นมันก็จะตึงนะคะแล้วมันก็จะเป็นรอยย่นไม่สวยนะคะ ใครอยากได้กุดสาบเล็กๆโดยที่เราไม่ต้องไปสอย กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะคะ